วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Wall of Insanity ทู Mobile นั่นเองทุกผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มีเนื้อเรื่องนั่นเองทุกผู้ชมจะได้สำรวจนะครับในส่วนของตัวสิ่งมีชีวิตลึกลับนะครับซ่อนหาปริศนาต่างๆนะครับเราจะได้ผจญภัยในโลกที่เสื่อมโทรมหรืออะไรแบบนี้ภายในเกมเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองทุกผู้ชมครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องด้วยนั่นเองครับผมมันสามารถ skip ได้ไหมนี่นะครับผมตัวเกมนะครับจะให้เราเล่นในมุมมองบุคคลที่สามนะครับมาแบบพร้อมภาพเหมือนอยู่ในทะเลทรายหรือว่ามัน bug อันนี้ผมไม่รู้นะมันมาออกสีโทนประมาณนี้นะน้ำตาลส้มๆนะครับเห็นแบบเลือนลางเลือนลางอะนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอกของเราบ้างนะครับนี่ตัวเอกน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับทำการฟื้นคืนชีพนะครับจากคนปกติกลายเป็นซอมบี้หรือเป็นมัมมี่หรือเปล่าว่ากันไปนะนี่ครับไอ้ตัวเอกของเรานะครับกำลังฟื้นคืนชีพนะครับนี่เริ่มกลับมาแล้วนะเหมือนเราได้เหมือนเออเขาเรียกอะไรนะเหมือนกับชาติมาเกิดอะนะแต่ไม่รู้ว่าจะมีพลังอะไรหรือเปล่า <laughs> แขนอะไรมามาครบแล้วนะเริ่มมีสีมาแล้วนะครับเขาจะให้แบบเออนี่ครับแต่อันนี้แขนติดอยู่แขนติดอยู่ทำไงอ่ะอ๋อโอเคจะฟื้นคืนชีพมาทั้งหมดหรือเปล่าในส่วนของตัวแขนนะเหมือนมีเทพธิดาอะไรไปอ่าประมาณนั้นนะนะนี่ครับโอเคเดี๋ยววิ่งไปไหนโอ้โหแสงแสบตามากแสงแสบตามากเดี๋ยวลองสำรวจดูก่อนนะครับโอ้โหมืดตื้อเลยมืดตื้อเลยมันมีผู้ใดมันไม่ใช่ว่าเป็น horror ไปซะนะนะครับทุกผู้ชม
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
เฮ้ยเดี๋ยวไอตัวเขาเรียกอะไรนะการหันจอครับมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอันนี้ผมเล่นใน Emulator นะครับนี่ต้องใช้คีย์ในการเปิดนะกุญแจนั่นแหละเฮ้ยอาวุธว่าอาวุธว่าลูกซองนะครับ shotgun shotgun เดี๋ยวหยิบก่อนสิโอเคไม่ต้องลองสิลูกพี่เออรู้แล้วเอาไอคอนออกไปได้แล้วนะครับเรารู้แล้วเรารู้แล้วนายเรารู้แล้วนายจ๋า reload กันกระเป๋าเออขึ้นไปด้านบนเหรอขึ้นยังไงเนี่ย เฮ้ย มีกล่องตรงนี้ เปิดได้ไหม ไม่มีอะไร แล้วทีนี้เราจะออกจากตรงนี้ยังไง <coughs> มันขึ้นข้างบนไม่ได้นี่ เนี่ย หรือว่ามันพังตรงนี้เข้าไปได้ เนี่ย อ๋อ นี่ไงประตู โอ้โห มันแบบนี้เลยเหรอ เรายังไม่เจอผู้ใดนะครับ นี่ไง อุ้ย มาแล้วมันถืออาวุธมาด้วยว่ะ โอ้ย โดน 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 เอาไปดิ โอ้โห ยังโหด ยังโหด มีกี่ตัววะเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งมานะ มาทีละตัวนะจ๊ะ อาวุธไม่มีอ่ะ โอ้โห พยาบาล แบบนี้เลยหรือ ง่ายๆแบบนี้เลยหรือ โอเค เปิด inventory นะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ไปก่อน อ่ะ โอเค ไปครับ ไปครับ ภาพมันโทนมืดๆอะนะ นี่ครับ มาแล้วเจออะไรบางอย่างนะครับ จะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ เออเขาเรียกอะไร เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ ให้เราดูเป็นภาพลางๆนะครับ ในส่วนของทอมนะครับ กำลังจะช่วยเพื่อนเขานะครับ เอาแล้วก็หายไป เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เยอะไปไหนวะเนี่ย ไม่ได้กลัวมันนะ แต่ว่ามันเยอะไปท่านผู้ชมครับ ลูกซองมัน reload ไม่ทันนะ reload ไม่ทัน reload ไม่ทัน reload ไม่ทัน ไงล่ะ โอ้โห ออกมาจากตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ ติดไม้อะไรเนี่ย เราใช่หรือเปล่า เก็บกุญแจก่อน โหมาซะเยอะซะแบบตกใจตกกระจายเลยนะครับนะ ตกกระจายเลย คือมันเยอะเกินไง แล้วลูกซองมันแบบมันช้านะ เมื่อกี้ถ้าเราได้แบบพวกอาวุธแบบดีๆหน่อยนะ เมื่อกี้หนีก็หนีไม่ได้นะ ต้องสู้อย่างเดียวเลย <coughs> มีอีกไหม มีมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นเหมือนเดิมนะครับ มันจะเป็นฉากต่อเนื่องนะ Jasper อ่าเรารอดูนะครับ มันมีเหตุการณ์อะไรไหมเนี่ย เหมือนน่าจะสู้กับตัวที่เราสู้นั่นแหละท่านผู้ชม ผมคิดว่านะ มันมีของอะไรให้แถวนี้ไหมวะ อยากได้ลูกกระสุนเพิ่มจังเลย โอ้ my god ในน้ำนี่หวาดเสียวอยู่นะ มันจะมีตัวที่แบบไอ้นี่ขึ้นมาจากน้ำหรือเปล่า ไม่มีก็แล้วไปนะ โอ้ my god มีแววนะ มีแวว มีแววที่มันจะออกมาแล้วเราต้องวิ่ง ใช่ไหม นี่ไงนะครับ เหมือนเป็นมนุษย์ทดลองหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่า <coughs> หรือว่ามันเป็นเผ่าพันธุ์อะไร Necromancer เฮ้ย เฮ้ย เอา หลับไป เรียบร้อยครับ ตัวเอกเรา หลับไป โอ้ อย่าบอกนะ ว่าโดนไอตัว Necromancer จับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ตอนนี้เราเหมือน อยู่ในคุกหรืออยู่ในเอ่อแท่นที่แบบเอาไว้ทดลอง อะไรบางอย่างของไอตัว
Значит, все это правда.
Necromancer เมื่อกี้แน่เลย
Я оказался заперт в чужом теле.
ถ้าเป็นคนเดียวกันนะ
Теле дряхлого старика, умирающего от болезни.
แต่ไม่แน่ว่าคน เอ่อคนเดียวกันหรือเปล่าชื่ออะไรเคน เคนฟ็อกเหรอ
Свою прошлую жизнь
อ่านผิดอ่านถูก ใน
я вижу только во сне.
I can only อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับผู้ชมครับภาษาแบบไม่ค่อยแข็ง
Я пытаюсь выбраться из этого проклятого дома,
แรง <laughs> น่าจะเป็นแท่นเกี่ยวกับไอตัว
но зловещий демон каждый раз преграждает мне дорогу.
ไอตัว demon เมื่อกี้ที่เป็นปีศาจอะมันจับเรา มาผูกไว้แล้วก็ทดลอง
У меня уже не осталось сил бороться.
นะครับ มันจะทำให้เราเป็นไอตัว
Похоже, я так и умру
เขาเรียกอะไรตัวของ Necromancer ที่มันสามารถทำการชุบชีวิต
в этой сырой камере.
ขึ้นมาได้ แล้วมันก็อยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ my god ใช่เหรอ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผู้ชมครับสำหรับใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Я умер.
เรามาแบบ